โรงเรียนสตรีภูเก็ต เป็นโรงเรียนหญิงล้วนที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียนประมาณ สามพันหนึ่งร้อย คน โดยอัตลักษณ์โรงเรียนนั้นจะเป็นเป็นเลิศด้านภาษา สื่อสารความเป็นภูเก็ต ทำให้โรงเรียนนี้ส่งเสริมให้นักเรียนสื่อสารได้หลายภาษา
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ห้องเรียนพิเศษ เอ็ม เอส ที ห้องเรียนพิเศษ ไอ พี ห้องเรียนพิเศษ เคมบริดจ์ หรือ ไอ พี ซี และห้องเรียนปกติ หลักสูตรโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ห้องเรียนพิเศษ ไอ พี ห้องเรียนหลักสูตร เคมบริดจ์ หรือ ไอ พี ซี และห้องเรียนปกติ
แล้วค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ห้องเรียนพิเศษ เอ็ม เอส ที ประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท ห้องเรียนพิเศษ ไอ พี ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท ห้องเรียนพิเศษ เคมบริดจ์ หรือ ไอ พี ซี ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาท และห้องเรียนปกติประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ค่าเทอมโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ห้องเรียนพิเศษ ไอ พี ประมาณ ห้าหมื่น บาท ห้องเรียนหลักสูตร เคมบริดจ์ หรือ ไอ พี ซี ประมาณ เก้าหมื่น บาท และห้องเรียนปกติประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนมียากไหมครับ
โรงเรียนสตรีภูเก็ต เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ทำให้การแข่งขันค่อนข้างสูง โดยเฉพาะห้องเรียนพิเศษ ความยากนั้นค่อนข้างสูง และต้องใช้คะแนนสูงพอสมควร โดยเฉพาะระดับชั้นม สี่ จะมีความซับซ้อนมากขึ้น เพราะเป็นการวัดความรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และอาจมีเนื้อหาที่เจาะลึกมากขึ้น สำหรับน้องๆที่สนใจสอบเข้าโรงเรียนนี้ จึงต้องเตรียมตัวให้มากๆ
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม หนึ่ง ม สี่ สามารถสอบถามเข้าได้ที่แอปเขียวพิมพ์ at sign chulatutor อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับ